ชาติหน้าขอให้ฉันเกิดเป็นคนไหหนานเธอไม่ฉันรักประเทศไทย รีวิวมะพร้าวแก้ว 3 แบบ แบบแรกมะพร้าวแก้ว Basic Thailand ของแท้ต้องมี 3 สี
หวานชื่นรื่นรม รสชาติอันคุ้นเคยมันแต่ละสีมันกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะ คือสไลด์บางๆอ่ะกำลังดี ไทยแลนด์เรามีของดีเยอะจะตาย
มีแบบนิ่มด้วยจ้ะ
อันนี้ดีอ่ะเหมือนมีความจูซี่ของน้ำมะพร้าว
กัดเข้าไปแต่ละชิ้นเหมือนกินน้ำมะพร้าวสดๆ
เคี้ยวไปเคี้ยวมาเริ่มเหมือนลูกชิด
สุดท้ายมะพร้าวแก้วไหหนาน ไหนดูซิมันจะน่าอิจฉาแค่ไหนกันเชียว
มัน feel แบบว่าเรากำลังขูดน้ำมะพร้าวกะทิอยู่ในปากเราเอง เป็นขนมทานเล่นเวลาว่างได้ดี ต้องว่างจริงๆด้วยนะ
สรุปนะคะอิมชอบมะพร้าวแก้วนิ่ม
ใครมีขนมมะพร้าวแปลกๆอีก คอมเมนต์มานะจ๊ะ